สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี มาหาน้อง หาน้องไปยังจังหันหลังใส่ ยังสิไปทางอื่นผุน มาหาน้องเร็วๆเร็วๆไปใส่นั่นอย่าไปหาเสาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ย่างหายัง ฮะ ย่างหาหยัง กินหญ้าเก่งเถอะว่าหน่อยๆ เบิ่งอันนี้บ่ได้สนใจแล้วย่างไปทั่วแล้วพุ่นไปย่างนี่พุ่น มามามา มาต้องไปมันคันโอ้มัน แดด โอ้ม ไปแล้วเลงเงงเลงเงงไปหาเสาแล้วพี่น้อง มามามันแดดมันแดด ไปแล้วคุณ หาเสาพี่น้อง ไม่อยากเล่นน้ำนองเลย ย่างไปหาเสาแล้ว ปุ่นหาโกไผ่ไปทั่วเลย เด้อมาเด้อมาเด้อ <laughs> หืม ย่างหาอย่าง หาน้องหาน้องเร็ว พี่กับน้อง น้องกำลังสองปีพี่สี่ปีแล้ว
เฮ้ยหาปีแล้ว
ห้าปีแล้ว ใหญ่กว่ากันหลาย
นะ
เดี๋ยวก็น้องก็ใหญ่ทันแล้ว
โอ้ยหางหลุดจริง หางขาดขึ้นเลยไม่ใช่
ขาดอยู่ใส่
ตรงนั้น
นะ ขาดหมดละหาง
ยัง ไม่ขาดสองหม่องเลย เดี๋ยวพี่ไปเบิ่งก่อน
มองใดมองนอน น้ำมนต์น้ำบ่ได้อาบตินี่ คือมุนอกโลกอยู่ <laughs> ดินแดง โอ้ย ว่าสิมาให้มาอันหยอกกันกับน้องแน่ บ่ ดูน บ่สนใจเลยไปทางอื่น
ไปสาย
หาเสานี่แหล้ว มักแห้งเสา เสาเพิ่นสิหักเด้
มาพี่
กินหญ้าดีทั้ง กินหญ้าดีปะนี่หอบให้หมดมือแล้ว
เฮ้ย กัดไปเอากัดเลยสิเออเออเออน้องน้องเออเออ
เออเอาถูถู เออ เบียด
ถือถือ
ยืนดีๆให้น้องเบียดได้เป็นหยังเนาะ เออ
เดี๋ยวเรียกน้องคนว่าเอา
บ่รู้จักเลี้ยงน้องดอกนี่ เลี้ยงเป็นตาหมา
นี่มันจะ
เล่นหาตาตังเนาะ
น้องเอ้ย
เลี้ยงน้องบ่เป็น
กินหลายๆมันจะได้มีเรื่องมีหนัง สมบูรณ์
แต่ใหญ่ซ้ำพี่อุ้ม
อืม
บ่ฮู้จักอัน เอาน้อง
หัวปานนี้ล่ะบ่เฮ็ดหยังเด้ล่ะ ก็เอาจังซี่เนาะสิเอาแบบใดน้อง เรียกโอเค กล้วยดี
ผู้เป๊กวยตัวเนาะ
โอ้ย
ไอ้บ่อย่างนั้นเห็นไหมเอาน้องหยังยางหนี
เอาด้วยรับแข้ง
<laughs> มักแห้งแต่เสานี่มักหลาย
มาถอย
แต่อยากถูอย่าไปถูเสาเพิ่น
ถอย
เสาเพิ่นสิหัก
มา มามามา มา มา อืมเนาะไปกินก็คือบ่กิน เอา แต่ละท้อง ท้องนอน
ท้องเฝ้าอยู่พุ่น
อยู่คนละทางเลย
ท้องก็อยากมานำ ให้อยู่บ้านก็บ่อยู่ ให้อยู่เป็นหมู่ตังก็บ่อยู่
เอา เออกินยาแข่งกันเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ กินหญ้าคำใหญ่ดีแท้ อยากกลับแล้ววะ ปะเฮา ได้ไปตัดหญ้าอีกอยู่
เออถูเอามัน ถูเอาเนื้อหนัก เออเอา
ตำขี้ผู
น้อง น้องจูเลี้ยงส่งโว้ย
ตำขี้ผูดอนเลย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม